สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ เรียนพื้นฐานสนทนาภาษาอังกฤษด้วย Phonetics นะคะ เราจะมาเรียนบทสนทนาในหัวข้อ Jo goes shopping กันนะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการไปซื้อของนะคะว่าเวลาเราจะไปซื้อของซื้อสินค้าเนี่ย เราจะใช้คำศัพท์บทสนทนา ประโยคต่างๆ อย่างไรได้บ้างนะคะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังนะคะ ให้นักเรียนสังเกตนะคะว่า เวลาครูอ่านคุณครูขึ้นเสียงสูงเสียงต่ำยังไง โดยเฉพาะตรงที่คุณครูขีดเส้นใต้ไว้นะคะ จะเป็นคำสองพยางค์สามพยางค์สี่พยางค์นะคะ ให้นักเรียนสังเกตว่าคุณครูนั้นขึ้นเสียงสูงเสียงต่ำที่พยางค์ไหนนะคะ โอเคนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ Unit 1 Jo go shopping. Good morning, Joe. What can I do for you? Good morning, Mrs. Julie. Do you have any freshly baked cookies? Yes, would you like to buy some? Yes, please. I would like to buy some cookies and some eggs. I am sorry, Joe. I ran out of eggs this morning. Could I get you anything else? Yes, I would like some banana, some apples, and a loaf of bread. Here you go. Thank you. How much is it all together? That will be 7 coins in total. Here you are. Thank you, Joe. Bye bye and have a nice day. Wait, Joe, don't forget your change. Bye bye. ค่ะ จบแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นวิธีการอ่านออกเสียงนะคะ ประโยคบอกเล่าให้นักเรียนอ่านลงเสียงต่ำท้ายประโยคนะคะ เช่น example ตัวอย่างนะคะ Good morning, Joe. ประโยคคำถามให้ขึ้นเสียงสูงท้ายประโยคนะคะ เช่น Could I get you anything else? นะคะ ต่อไปค่ะ ยกเว้นคำถามที่ขึ้นต้นด้วย what, when, where, why, how นะคะ ให้นักเรียนลงเสียงต่ำท้ายประโยคนะคะ เช่น What can I do for you? นะคะ ต่อไปค่ะวิธีอ่านคำสองพยางค์นะคะ เรามาทบทวนวิธีอ่านอักษร phonetic กันนะคะ ถ้าคำนั้นนะคะเป็นคำสองพยางค์ให้นักเรียน stress หรือลงเสียงสูงหรือขึ้นเสียงสูงนะคะที่พยางค์ที่ 1 โดยที่เสียงสูงนั้นให้ใช้วรรณยุกต์ตรีนะคะมาดูนะคะ เช่นคำนี้นะคะ morning ปกตินักเรียนจะอ่านคำว่า morning ใช่ไหมคะ ทีนี้จะรู้ได้ยังไงล่ะว่า ขึ้นเสียงสูงที่ตรงไหนให้นักเรียนดูตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่าอักษร IPA นะคะอักษร IPA ก็ดูที่สัญลักษณ์ตรงนี้ค่ะ ถ้าสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ อยู่หน้าพยางค์ไหนก็ให้พยางค์นั้นขึ้นเสียงสูงนะคะ ในที่นี้อยู่หน้าตัว M ใช่ไหมคะM แสดงว่า M พยางค์แรกใช่ไหมคะ M พยางค์แรกจำไว้แล้วก็มาดูที่คำศัพท์ค่ะ แสดงว่าจะต้องอ่านขึ้นเสียงสูงที่พยางค์นี้นะคะ พยางค์นี้คือพยางค์ที่ 1 ฉะนั้นคำนี้นักเรียนต้องอ่านคำนี้ว่า morning นะคะ เวลานักเรียนมาอ่านนักเรียนต้องอ่านว่า morning นะคะ อย่าอ่านว่า morning นะคะ แบบนี้นักเรียนจะไม่ได้คะแนนนะคะ นักเรียนต้องอ่านว่า morning นะคะ ต่อไปค่ะคำนี้มาดูค่ะว่ามันขึ้นเสียงสูงที่ตัว F พยางค์แรกนะคะ ฉะนั้นตรงนี้อ่านว่า freshly นะคะคำนี้ล่ะคะขึ้นเสียงสูงที่ตัว K นะคะ ตัว K พยางค์แรก ตัวเสียงเคเสียงเคคือตรงนี้นะคะ cookies นะคะ ต่อไปค่ะ ตรงนี้ขึ้นเสียงสูงที่ตัว S พยางค์แรก ฉะนั้นต้องอ่านว่า sorry sorry นะคะ ต่อไปค่ะ ขึ้นเสียงสูงที่ตัว A ตัว A พยางค์แรกนะคะ ตรงนี้ต้องอ่านว่า apple apple นะคะ ตรงนี้ขึ้นเสียงสูงที่ตัว T ตรงนี้ต้องอ่านว่า total total นะคะ ยกเว้นคำว่า อ่านว่าอะไรคะคำว่าอะไรเอ่ยคำว่า forget นะคะ นักเรียนชอบอ่านว่า forget นะคะ มาดูค่ะว่า forget ที่นักเรียนอ่านเป็นประจำนะจะเน้นหนักที่พยางค์ที่ 2 นะคะ ฉะนั้นนักเรียนต้องอ่านว่า forget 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 นะคะเดี๋ยวครูอ่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ morning freshly cookies sorry apple total forget นะคะ ต่อไปค่ะวิธีอ่านคำ 3-4 พยางค์นะคะ นักเรียนจะต้อง stress หรือขึ้นเสียงสูงที่พยางค์ที่ 2 หรือพยางค์ที่ 3 มาดูคำนี้นะคะ นักเรียนชอบอ่านว่า banana ใช่ไหมคะ Banana นั้นต้องขึ้นเสียงสูงที่ตัวไหนคะ ตัว N นะคะ ตัว N ตัว N จำไว้นะคะ ตัว N พยางค์ที่ 2 คือตรงนี้ใช่ไหมคะ นักเรียนต้องอ่านว่า banana banana นะคะ ต่อไปค่ะคำนี้ค่ะ A on together นักเรียนชอบอ่านแบบนี้ใช่ไหมคะ มาดูค่ะว่าจะขึ้นเสียงสูงที่ตัวไหนคะตัวนี้นะคะ คือตัว G ฉะนั้นตรงนี้นักเรียนต้องอ่านว่า จาก get เฉยๆ นักเรียนต้องอ่านเป็น get นะคะ ฉะนั้นเวลาอ่านนักเรียนต้องพูดว่า on together on together นะคะ เดี๋ยวครูอ่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ banana on together นะคะ ถ้านักเรียนอยากศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะว่าจะขึ้นเสียงสูงที่พยางค์ไหนนะคะ นักเรียนก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ด้วยตัวเองนะคะ ที่เว็บไซต์ของ Oxford Learner Dictionary นะคะ หรือว่าของ Cambridge Dictionary ก็ได้นะคะ เข้าไปที่ Google แล้วก็ Copy ลิงก์นี้ไปแล้วก็ search เข้าไปที่สองเว็บไซต์นี้ได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ เสียง silent e นะคะเสียง silent e คืออะไรเอ่ย มาทบทวนกันนะคะ เสียง silent e ก็คือภาษาอังกฤษจะมีเสียงท้ายคำนะคะ คือเสียง v t s f k t p t แบบนี้แหละค่ะเขาเรียกว่าเสียง silent e นะคะ ครูก็นำตัวอย่างเสียง silent e จากบทสนทนาเมื่อกี้นี้มาให้นักเรียนดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เช่น ประโยคนี้นะคะ Do you have any freshly baked cookies? Wait, Joe, don't forget your change. Could I get you anything else? เสียง v t s แบบนี้นะคะเขาเรียกว่าเสียง silent e นะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ การออกเสียงเชื่อมระหว่างคำนะคะ การออกเสียงเชื่อมระหว่างคำคืออะไรนะคะ มาดูกันนะคะ การออกเสียงเชื่อมระหว่างคำก็คือ ถ้าประโยคไหนนะคะที่คำศัพท์คำนั้นเนี่ย ตัวสุดท้ายของคำเป็นพยัญชนะนะคะ เช่นประโยคนี้นะคะ What can I do for you? นะคะคำว่า can คือลงท้ายด้วยตัว n และตัว n เนี่ยเป็นนอหนูใช่ไหมคะ แล้วก็มันมาอยู่ติดกับตัว i ตัว i เนี่ยเป็นสระ ถ้าพยัญชนะอยู่ติดกับสระในลักษณะแบบนี้นะคะ เราจะอ่านเชื่อมคำนะคะ โดยเชื่อมคำก็คือเอาเสียงสุดท้ายตรงนี้นะคะ นอหนู นอหนูกับตัว i ก็จะอ่านเป็น nine แบบนี้นะคะ ก็คืออ่านเสียงเชื่อม ก็คือออกเสียงเชื่อมพยัญชนะกับสระไปเลยค่ะ ตรงนี้จะอ่านเป็น นอ I nine นะคะ ฉะนั้นแทนที่นักเรียนจะอ่านว่า What can I do for you นักเรียนก็จะต้องอ่านว่า What can I do for you นะคะ ต่อไปค่ะ ประโยคนี้ค่ะ I ran out of eggs นะคะ ตรงนี้นะคะ นอหนูติดกับตัว O นะคะ อ่านว่า out ตรงนี้ก็จะอ่านเชื่อมเป็น nout นะคะ ตรงนี้ตัว F คือ for fun อยู่ติดกับตัว E ออกเสียงว่า a ก็จะออกเสียงเชื่อมเป็น fakes นะคะ ฉะนั้นตรงนี้ประโยคทั้งประโยคเราจะอ่านว่า I ran out of eggs นะคะ ต่อไปค่ะ Some apples and the loaf of bread นะคะ S อยู่ติดกับ A อ่านว่า and ฉะนั้นตัวนี้จะอ่านเป็น sand the อยู่ติดกับ a ก็จะอ่านเป็น the ตรงนี้ f ออกเสียง f นะคะ อยู่ติดกับ off ก็จะออกเสียงเชื่อมเป็น foff ฉะนั้นตรงนี้จะอ่านเป็น some apple and the loaf of bread นะคะ ต่อไปค่ะ How much is it all together นะคะ ch คือชอช้าง อยู่ติดกับ is จะอ่านเป็น cheese สอเสืออยู่ติดกับ it จะอ่านเป็น sit นะคะ ฉะนั้นประโยคนี้เราจะอ่านว่า How much is it all together นะคะ ต่อไปค่ะ That will be seven coins in total นะคะ ตรงนี้ s อยู่ติดกับ in จะอ่านเป็น sin นะคะ ฉะนั้นประโยคทั้งประโยคเราจะอ่านว่า That will be seven coins in total นะคะ เดี๋ยวครูจะอ่านทั้งประโยคให้นักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ What can I do for you? I ran out of eggs, some apples and a loaf of bread. How much is it altogether? That will be seven coins in total. นะคะ ต่อไปนะคะ การออกเสียง ed นะคะคำที่ลงท้ายด้วย f k t ตามด้วย ed ให้ออกเสียงเป็น t นะคะเช่นคำนี้นะคะ b a k e d นะคะดูนะคะ ตัว k จะอยู่ติดกับ ed นะคะ k ติดกับ ed ฉะนั้นตรงนี้ต้องออกเสียงเป็นเถนะคะฉะนั้น b a k e d นักเรียนจะไม่อ่านว่า baked นะคะ แต่จะต้องอ่านเป็น baked baked นะคะโอเคนะคะคำที่ลงท้ายด้วย f k t ตามด้วย ed ให้ออกเสียงเป็น t ตรงนี้ถ้านักเรียนคนไหนจำยากนะคะ ก็ให้จำแบบนี้ค่ะจำว่าคำที่ลงท้ายด้วย f k t f k t ตามด้วย ed ให้ออกเสียงเป็น t นะคะ ฉะนั้นคำว่า bake ตามด้วย ed นะคะ ก็จะออกเสียงเป็น baked นะคะ ต่อไปค่ะ ประโยชน์ของการฝึกออกเสียงแบบ phonetics คืออะไรนะคะการออกเสียงแบบ phonetic ก็คือแบบที่คุณครูสอนมาทั้งหมดเมื่อกี้นี้นะคะประโยชน์ของมันคืออะไรนะคะ ประโยชน์ของมันก็คือทำให้ผู้พูดคือตัวเรานี่นะคะ มีความเป็น Standard English ก็คือเสียงพูดสำนวนพูดของเราเมื่อผู้ฟังฟังไปเนี่ยจะมีความเป็น English accent แล้วก็เป็น American accent นะคะ ซึ่งเป็นสำเนียงที่มีความเป็นสากลนะคะ ผู้พูดผู้ฟังนะคะ ผู้ฟังเนี่ยเมื่อเขาฟังแล้วเขาจะรู้สึกว่าเข้าใจเก็ตทันทีคือสำเนียง การพูดจะฟังเข้าใจง่ายนะคะ และถ้านักเรียนคนไหนนะคะ อยากที่จะศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการพูดแบบสำเนียงอังกฤษหรือสำเนียงอเมริกันนะคะ ก็ให้นักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติมที่ Oxford Learner Dictionary นะคะ หรือว่า Dictionary ของ Cambridge นะคะ หรือที่เว็บ Cambridge Dictionary นะคะ ก็ search เข้าไปนะคะ นักเรียนก็จะสามารถหาได้นะคะว่าคำคำนี้ออกเสียงยังไง เสียงสูงตรงไหน เสียงต่ำตรงไหนนะคะ ต่อไปนะคะ ฝึกออกเสียงอักษร IPA หรือว่า Phonetic อีกครั้งหนึ่งกันนะคะ ตรงนี้นะคะ ครูจะอ่านออกเสียงให้ฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ โดยให้นักเรียนนะคะ นักเรียนจะต้อง ฟัง เน้นที่ฟังนะคะ เน้นฟังตรงที่คุณครูขีดเส้นใต้ไว้นะคะขีดเส้นใต้ไว้นะคะฟังอะไร ฟังว่าคุณครูขึ้นเสียงสูง ตรงไหน เสียงต่ำตรงไหนนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นคำศัพท์ 2 พยางค์ 3 พยางค์ 4 พยางค์ที่คุณครูได้สอนมานะคะว่าตรงนี้เราจะอ่านขึ้นเสียงสูง ตรงไหนนะคะ ส่วนคำที่ ไม่ได้ทำสัญลักษณ์ อักษร IPA ไว้นะคะ ก็ให้นักเรียนอ่านไปตามปกตินะคะ อาจจะขึ้นเสียงสูงเสียงต่ำเฉพาะ ตรงที่คุณครูได้กล่าวมานะคะ ก็คือถ้าเป็น คำสองพยางค์ก็ให้ขึ้นเสียงสูงที่พยางค์ที่ 1 นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นประโยคคำถาม ก็ให้ขึ้นเสียงสูงเสียงต่ำก็อย่างที่ได้กล่าวมานะคะ ถ้าจำไม่ได้ก็ทบทวนนะคะเดี๋ยวครูอ่านให้ฟังอีก ทั้งประโยคให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ Good morning, Joe. What can I do for you? Good morning, Mrs. Julie. Do you have any freshly baked cookies? Yes. Would you like to buy some? Yes, please. I would like to buy some cookies and some eggs. I am sorry, Joe, I ran out of eggs this morning. Could I get you anything else? Yes, I would like some banana, some apples, and a loaf of bread. Here you go. Thank you. How much is it all together? That will be 7 coins in total. Here you are. โอเค จบแล้วนะคะ ก็มาเพิ่มคะแนนอ่านภาษาอังกฤษกันด้วย Phonetics นะคะสำหรับวันนี้อังกฤษครูมะเหมี่ยวก็จบแล้วค่ะ ถ้านักเรียนอยากจะ เรียน ภาษาอังกฤษ เกี่ยวกับการออกเสียง ภาษาอังกฤษในหัวข้ออื่นๆนะคะ ก็สามารถคลิกเข้าไป รับชมได้ในคลิปอื่นๆของคุณครูเลยนะคะ ซึ่งจะขึ้นตามที่อยู่ลิงก์นี้นะคะ ก็คลิกเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วก็ ถ้านักเรียนชอบ คลิปนี้นะคะ ก็รบกวน subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน ด้วยนะคะ เพื่อที่ว่านักเรียนจะได้ไม่พลาดเวลาคุณครูมีคลิปภาษาอังกฤษใหม่ๆ แบบนี้มาให้ความรู้กับนักเรียนนะคะสำหรับวันนี้ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ